ก็ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ปตท.ชุมแพนะครับ คือวันนี้เรา จะไปแคมปิ้งกัน ดูของหลังรถ คือวันนี้เป็นวันเกิดแม่ด้วยนะ เราก็จะพาแม่ไปแคมปิ้งกับ ทีมงานแล้วก็ มีเซอร์ไพรส์ด้วย
วัน ใดที่ใจ
เซอร์ไพรส์วันเกิดแม่ด้วย
ร้อน
เดี๋ยวคอยดูครับคอยดู
กลับมานอนในบ้านหลังเก่า ที่ที่มีเรา ยังมีเงาความฝัน ไม่มีสายทานที่เย็นช่ำไม่มีสายลมจากฟ้า แต่จะเป็นหลังคาให้ทุกเวลาที่เธอเหนื่อยล้า ฉันไม่ใช่บ้านหลังใหญ่ ไม่มีอะไรให้พักพิง
Day to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
คุณแม่ต่อ
you.
สุขสันต์วันเกิด
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่
มีความสุขมากๆคร
แข็งแรงค่ะคุณ
ะ
ับ
แม่
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวถือ อธิษฐานก่อน
ให้ลูกๆสุขภาพแข็งแรงทุกคนการงานเจริญรุ่งเรืองทุกๆคนนะคะขอบคุณมากทุกๆคนค่ะ
สาธุครับพี่ตรงของฝากเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
ปืนผู้ให้พรพร้อม
เอาให้แม่เดี๋ยว
Happy birthday to you.
เป่า เอา ท่อนฮุกท่อนฮุกท่อนฮุก
Happy birthday to you.
เป่า เดี๋ยว ตัดเค้กตัดเค้กดึงออกดึงออกแล้วก็ตัดเค้ก
ดึงออกเลยดึงออกเลยฝากกินช็อกโกแลต
ดึงออก
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
อยู่
ดึงเทียน ดึงเทียนดึงเทียน เออดึงขึ้นเลย ดึงขึ้นดึงขึ้น ดึงขึ้นดึงขึ้น ดึงขึ้น <laughs> ยืนขึ้น ยืนขึ้นยืนขึ้น
สาวพร้อมสาวพร้อม ปาด มันเถอะวะ
อะไรเนี่ย
ค่อยๆดึงค่อยๆดึง นี่